สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญหลวงพ่อยิ่งนะครับ วัดโพธิเกษตรนะครับ อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผม นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือน หลวงพ่อยิ่งนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับผม นี่มือลักษณะจับเข่านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็เป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่ที่เขียนไว้ว่าที่ระลึกใน งานพระราชทานเพลิงนะครับผม อายุที่ท่านเสียก็คืออายุ แปดสิบแปด ปีนะครับผม นี่ เดี๋ยวลองมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่อยิ่งนะครับผม จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับ มีเส้นซ้อนในจีวรและผ้าสังกตินะครับหลายเส้นเลยนะครับ นี่ ท่านั่งจับเข่านะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็เป็น เท้าของท่านนะครับ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึง ขอบตั้งฉากนะครับผม นี่ ขอบข้างนะครับมีลักษณะเป็นเกลียวเชือกนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับเขียนว่าโพธิเกษตรนะครับ อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ นี่องค์นี้ผิวหิ้งนิดนึงนะครับ ขอบก็ตั้งฉากดีนะครับ นี่ตัวอักษรด้านล่างนะครับเขียนว่าท่านพระครูนะครับ วิจิตร กรณีนะครับผม นี่ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านบนนะครับมีกระหนกอยู่นิดนึงนะครับเป็นล้อและเป็นลายไทยอยู่ทั้งสองข้างของห่วงนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นยันชัดเจนนะครับตัวยันคมชัดนะครับ นี่พื้นเหรียญก็เรียบตึงนะครับ นี่ขอบตั้งฉากนะครับชัดเจน ตัวอักษรนะครับเขียนว่าที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงนะครับผม อายุ แปดสิบแปด นะครับก็คืออายุที่ท่านเสียนะครับผม ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นวันที่นะครับ ยี่สิบสาม กค หนึ่งเก้า นะครับ นี่หูเหรียญนะครับหูเหรียญปิ้นเป็นเนื้อเกินชัดเจนนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับผม ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างเป็นข้างปั๊มนะครับมีทั้งรอย ปั๊มและรอยฉีกขาดอยู่นิดนึงนะครับนี่ ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ขอบข้างนะครับขอบข้างปั๊ม มีรอยฉีกขาดและรอยปั๊มให้เห็นนะครับ นี่ นี่หลวงพ่อยิ่งนะครับก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อมุมวัดนาศักนะครับผม นี่เป็นเกจิที่ได้รับความเคารพนับถือของชาวบ้านอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับราคาเล่นหายังไม่แพงอยู่ที่หลักร้อยนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ